สวัสดีครับแฮนด์บายดัดตัดสบายกลับมาพบกันในคลิปสั้นๆนะครับกับการเจาะลึกจานเอ็นมาเทนรุ่น NS84 นะครับในที่นี้ก็จะเป็นการทดสอบกับเส้นเอ็นขนาด 2.5 มิลลิเมตรแบบกลมนะครับก็ตามคู่มือนี้แนะนำว่าเส้นเอ็นควรยาวจากขอบจานประมาณสัก 15 เซนนะครับแต่ว่าที่ทดสอบได้เนี่ยมันจะยาว 10 เซนนะครับเพราะมันจะติด แท่นกลึงนะครับเริ่มต้นด้วยการที่เราหมุนจานเอ็นที่ 1,850 รอบต่อนาทีแล้วครับแล้วก็ค่อยๆ เคลื่อน load cell ครับเข้าไปหา ขอบจานนะครับเพื่อดูว่าแรงปะทะระหว่างขอบนอกไปถึงขอบในของจานเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับซึ่ง การตัดด้วยเส้นเอ็นจะให้ตัดได้ดีเนี่ยมันควรจะยาวสัก 15-18 เซนนะครับแต่ว่าถ้าเราใช้ไปสักพักหนึ่งเนี่ยเส้นเอ็นมันจะสึกไปเรื่อยๆนะครับจนมันหดเหลือประมาณสัก 5-6 เซนเนี่ยมันก็จะเริ่มตัดไม่ค่อยดีแล้วนะครับก็ต้องเปลี่ยนเส้นเอ็นนะครับสำหรับแรงปะทะที่ 1,850 รอบของเส้นเอ็นนะครับอยู่ที่ 125 กรัมนะครับแต่ถ้าเราลดรอบลงมาที่ 700 รอบต่อนาทีเนี่ยแรงปะทะอยู่ที่เพียง 100 กรัมเท่านั้นนะครับก็ความแตกต่างระหว่าง เส้นเอ็นสี่เหลี่ยมและเส้นเอ็นกลมอยู่ที่ความสามารถในการตัด ต้นหญ้านะครับก็จากกราฟนี้ก็จะเห็นว่าถ้าเราใช้เส้นเอ็นสี่เหลี่ยมเนี่ยก็จะตัดหญ้าได้ดีกว่าแบบเส้นกลมนะครับ